อันนี้เราก็เสร็จแล้วเนาะช็อกโกแลต เย็น ช็อกโกแลตเย็นของมาทันเนาะ เราจะดื่มร้อนๆก็ได้แต่มาทันชอบเย็น
ไม่ทั้งสองอันนะ
ชอบใส่น้ำแข็ง
มาทาน
ฮะ
ก็อยากลองของคันยอ
เดี๋ยวแม่ทำอีกอันหนึ่งอันนี้ของมาทันมาทันหยุดนิดนึงนี่ให้ดูเป็นไง ให้ดูเป็นไง อ่ะลองดื่ม มาทันดื่มสิอร่อยไหม ดื่มเนี่ยดื่มยกแก้วขึ้นดื่มเลย โอ้โหอร่อยไหมไหนมองหน้าแม่ดิมองมาที่นี่
น้ำนะ
ส่งมาบอกเฮ้ยเป็นไงอร่อยไหม ไหน อร่อยไหมไหนทำมือดิอ๋ออร่อยด้วยเหรอ เป็นไงดีเนาะ ดีใช่ป่ะหันมาทางนี้ดีหันมาทางนี้ ไม่ดีอ่ะไม่ดีเอาไปทิ้งเนาะ
ดี
ดีป่ะ
ไม่ดี
ดีหรือไม่ดีบอกเอ้ย
ดี ไม่ดี
ไม่ดีอ่ะ
ดี
ดีดียังไง ดียังไงโอ้กูด
อันนี้
ดีใช่ป่ะ